โอเคทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักเจ้าแผ่นตัวนี้กันอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้เนี่ยคือ Artisan Zero นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่แบบใช้กันโดย pro player ส่วนมากนะครับ แล้วก็สตรีมเมอร์หลายคนก็เลือกใช้ หรือแม้แต่กระทั่งเกมเมอร์ตัวเล็กๆอย่างพวกเราเนี่ยก็เลือกใช้กันนะครับ ว่ามันเป็นแบบแผ่น standard ของแผ่น Control ไปแล้วเนาะ ว่าถ้าคุณอยากได้แผ่น Control ที่มีคุณภาพสูงๆ ระดับ high-end อะไรอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องเป็น Artisan Zero เท่านั้น ถูกไหม ซึ่ง Zero เนี่ยเขาดังมาเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีแผ่นหลายแผ่นหลากหลาย company เลยนะครับ ที่พยายามจะอ้างตัวเองว่าเป็น Zero clone เป็นตัวที่แบบมี performance หรือมีพื้นผิวของตัวแผ่นเนี่ยเทียบเท่า Zero นะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่มีแผ่นตัวไหนเลยนะที่มันเข้าใกล้ Zero มากถึงขนาดนั้นนะครับ จนมาถึงตัวนี้เลย Ninjutso NPC ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ตามชื่อคลิปเลยทุกคน Ninjutso NPC เนี่ยก็แค่ Artisan Zero ที่เปลี่ยนโลโก้แค่นึงสวัสดีทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมภูเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเรื่องอื่นก่อนเลยเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องของแพ็กเกจของเขาก่อนนะครับ อันนี้เนี่ยคือแพ็กเกจของเขานะ มันเป็นกล่องแคปซูลนะครับ ไม่ใช่ flat package แต่อย่างใดนะ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้เวทมนต์อะไรหรือ trick อะไรนะครับ ตอนผมแกะเจ้าแผ่น NPC ออกมาเนี่ย มันไม่มีความนูนไม่มีความงอของแผ่นรองเมาส์เลยนะครับ คือพร้อมใช้งานได้เลยเรียบสนิทไปกับโต๊ะเลยนะครับขนาดของ NPC ที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นตัวไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบคูณสี่ร้อยสิบ นะครับ แล้วก็มีความหนาอยู่ที่ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นเลยนะครับทุกคน Ninjutso NPC เนี่ยมันก็เหมือน Artisan Zero ที่เปลี่ยนโลโก้ใช่ไหม ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกเดียวกันเลยนะครับในการใช้งานจริง หรือแม้แต่กระทั่งการสัมผัสลงไปเนี่ยมันก็เป็น feeling ที่มันแบบแทบจะเหมือนกันเลยนะครับกับ Artisan Zero เนาะพื้นผิวของตัว NPC นะครับมันจะเป็น Cloth Surface นะครับหรือว่าเป็นแผ่น Control แบบผ้านั่นเอง แต่ว่าผ้าของมันเนี่ยมันก็จะไม่ได้smooth มากไม่ได้เรียบเนียนมากนะครับมันจะเป็นผ้าที่แบบมีความขรุขระนะครับหรือว่าความหยาบขึ้นมานิดนึง ซึ่งมันก็จะเหมือนกับ Zero เลยถูกไหมแล้วก็เรื่องของการเย็บขอบเหมือนกันการเย็บขอบเนี่ยก็อยู่ต่ำกว่า Surface หรือว่าอยู่ต่ำกว่าพื้นผิวนะครับแทบจะเหมือนกันเลยกับ Zero เหมือนกันนะ หรือแม้แต่กระทั่งฐานรองนะครับก็ใช้ Poron เหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่า NPC เนี่ยจะมีความหยาบของตัวผ้านะครับที่น้อยกว่า Zero นะ เดี๋ยวผมลองลูบให้ดูแล้วกันจะได้แบบเห็นฟังเสียงง่ายๆนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ อันนี้คือ NPC นะครับ เห็นไหมจริงๆแค่ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะว่ามันแบบมีความหยาบที่มันต่างกันนะครับ Zero เนี่ยจะมีความหยาบที่มากกว่านะเพราะความเร็วโดยรวมของ NPC ตัวนี้นะครับผมมาจัดว่ามันจะเป็นแผ่น Balance Control แล้วกัน คือไม่ได้ช้าแล้วก็ไม่ได้เร็วนะครับ จริงๆอาจจะเอนไปในทางด้านของแผ่นความเร็วมากกว่าที่มันจะช้าเนาะ คือตัวแผ่นเนี่ยมันจะมีความเร็วในการ gliding หรือก็ความ smooth ในการเลื่อนมาบนแผ่นรองเมาส์เนี่ยที่เร็วพอสมควรนะครับ แต่ว่ามันก็ยังให้แรงหยุดที่เหมาะสมกับคำว่าแผ่น Control อยู่ดีนั่นเอง ไอ้เรื่องของความนุ่มเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อ NPC เนี่ย <laughs> มันคือความนุ่มระดับไหนกันแน่ เพราะว่าผมดูใน Official Site ของ Ninjutso เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความนุ่มระดับ soft นะครับ แต่ว่า ร้านที่นำเข้ามาอย่าง Micemod เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแบบ X Soft แต่ว่าเท่าที่ผมได้ทำการทดสอบนะครับผมลองแบบทดสอบความนุ่มนะระหว่าง เอ็น พี ซี Saturn Pro นะครับ Zero X Soft Hayate Otsu Soft นะครับแล้วก็ Loga x Micemod Tenchi Pro ที่เป็น Mid เนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า Ninjutso NPC นะครับมีความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับเอ่อ Hayate Otsu Soft อยู่นะแต่เพราะว่ามันอาจจะเป็นด้วยความหนาของแผ่นด้วยแหละที่มันเป็นแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรคือมันไม่ได้หนามากนะครับก็เลยให้ความรู้สึกที่มันแบบไม่ได้นุ่มมากขนาดนั้นเนาะเออถ้าเกิดว่าจะให้เรียงจริงๆเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบตรงกลางนะระหว่าง Soft กับ X Soft นะครับแต่ว่าผมจะเอนไปในทาง Soft ซะมากกว่าแล้วกันเพราะว่าด้วยความที่แผ่นมันบางนะครับอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้พูดสิ่งที่มันแตกต่างกันจริงๆเนี่ยซึ่งก็เป็นข้อดีนะทุกคน Ninjutso NPC นะครับมันจะไม่เก็บขนแมวเลยนะครับผมใช้มาประมาณเดือนนึงแล้วเนี่ยขนแมวถือว่ามีน้อยมากๆเลยนะแบบน้อยมากจริงๆอ่ะเออสามารถดึงออกได้เลยง่ายๆนะครับแต่ว่า Zero เนี่ยถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วหรือว่าไม่รู้นะครับมันเป็นแผ่นที่แบบเก็บขนมากๆถ้ายิ่งคุณเลี้ยงแมวหรือว่าเลี้ยงหมาในห้องเนี่ยมันจะมีขนเล็กๆที่แบบคุณไม่สามารถดึงออกได้เลย <laughs> เออในการแบบเวลาทำความสะอาดมันนะครับคุณอาจจะต้องใช้ไอ้ที่เก็บขนที่กลิ้งขนแมวเนี่ยแบบเน้นมันมากๆเลยนะกดลงไปมันถึงจะออกนะครับ เอ็น พี ซี ก็เลยเป็นแบบข้อดีที่มันดีกว่าที่มันไม่เก็บขนนะครับทีนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะนำเจ้าตัว เอ็น พี ซี เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ Zero แบบละเอียดละเอียดเลยแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่ามีข้อหนึ่งนะครับที่ทุกคนต้องย้ำเตือนก่อนนะว่าเอ่อ Zero ของผมนะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นแผ่นแบบ X Soft นะครับแต่ว่าเจ้าตัว เอ็น พี ซี เนี่ยมันเป็นแบบ Soft เนาะเพราะงั้นในการใช้งานเนี่ย X Soft นะครับของ Zero ของผมเนาะมันควรจะช้ากว่าอยู่แล้วทุกแง่เลยนะครับยิ่งตัวนี้มันผ่านการ worn in มาแล้วนะมันผ่านการใช้งานจากตัวผมมาเยอะแล้วนะครับมันก็น่าจะยิ่งแบบเสื่อมประสิทธิภาพไปนิดนึงเนาะคือมันน่าจะช้าลงนิดนึงอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็ลองคิดตามไปด้วยแล้วกันนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเออ Ninjutso NPC เทียบกับ Zero X Soft ของผมเนี่ย เอ็น พี ซี จะมีความเร็วที่เยอะกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันเร็วกว่าเนาะคือแบบไม่ต้องเพ่งเลยว่าตัวนี้เร็วกว่าหรือตัวนี้ช้ากว่าแค่เอาเมาส์ลากลงไปเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่า เอ็น พี ซี เนี่ยมีความเร็วที่เร็วกว่า Zero X Soft นะครับแต่ว่าในแง่ของ stopping power นะครับหรือว่าแรงหยุดเนี่ย Zero X Soft นะครับจะมีมากกว่า Ninjutso NPC อยู่มากเลยนะครับแบบมากๆเลยนะเออเพราะว่าเจ้าแผ่นตัวนี้เนี่ยให้นึกภาพตามแล้วกันถ้าเกิดว่าคุณกดเมาส์ลงไปนะครับบนแผ่นรองเมาส์เนี่ยยิ่งถ้าเป็นแบบ X Soft นะครับมันจะเพิ่ม friction บนตัวเมาส์ของเราเนาะส่งผลให้ stopping power เนี่ยมันมากขึ้นตามไปนั่นเองซึ่งมันก็จะเป็นแบบเอ่อ nature ของแผ่นแบบ X Soft อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเจ้าตัว เอ็น พี ซี เนี่ยไปเปรียบเทียบกับ Zero แบบ Soft นะครับไม่ใช่ X Soft นะแบบ Soft นะผมคิดว่ามันน่าจะให้ feeling ที่แทบจะเหมือนกันแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวผมเนี่ยเคยใช้ Zero แบบ Soft มาก่อนเนาะก่อนที่จะเปลี่ยนมาใช้แบบ X Soft นะครับก็ยังพอจำอยู่ได้นะว่าความรู้สึกแรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณประมาณเดียวกันนะเท่าที่ผมจำได้นะครับแล้วก็เรื่องของราคานะครับ Artisan Zero แบบขายแบบ Official ในบ้านเรานะครับเขาขายอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าในส่วน เอ็น พี ซี เนี่ยขายโดย Micemod ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถามว่าคุณภาพแล้วต่างกันไหมไม่เลยนะครับมันเหมือนกันเลยนะเพราะงั้นก็ลองไปชั่งใจกันดูนะครับว่าเออคุณ เอ่ออยากได้ Artisan จริงๆหรือเปล่า หรือว่าคุณแค่อยากได้ performance ของตัวแผ่นรองเมาส์นะครับ ก็ลองไปชั่งใจกันดูเองแล้วกัน ทีนี้เรามาเทียบกับแผ่นที่ สอง กันบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นแผ่นแบบ High End เหมือนกันเนาะก็คือ Saturn Pro นะครับจาก Lethal Gaming Gear เนาะสองตัวนี้นะครับ เช่นเดิมเลยนะครับ Saturn Pro เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบ X-Soft นะครับเพราะงั้นก็คาดหวังได้เลยว่าความเร็วต่างๆเนี่ยมันจะช้ากว่า NPC อยู่แล้วนะครับ ส่วนในการทดสอบของผมเนี่ยระหว่าง สอง แผ่นนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการทดสอบที่ง่ายมากๆ แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับ คือผมแค่เอาเมาส์ของผมนะแบบลากลงไปนะครับมันจะตัว Saturn Pro เนี่ยก็รู้สึกว่ามันช้ากว่าพอสมควรเลยนะครับ มันช้าถึงขนาดที่ผมรู้สึกว่าตัวแผ่นเนี่ยมันยวบมากๆ มันเหมือนมันดึงตัวเมาส์ผมลงไปมากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่กดน้ำหนักเมาส์ลงไปเยอะพอสมควรนะ แบบไม่ได้กดแรงมาก แต่ก็มีแรงกดที่มากพอสมควรนะครับ ยิ่งเป็นแผ่นแบบ X-Soft ของ Saturn Pro อย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันช้ากว่า NPC อยู่เยอะมากๆเลยนะครับ หรือจะพูดกันง่ายๆว่าแรงเสียดแบบ Dynamic หรือว่า Dynamic Friction เนี่ยมันเยอะกว่า NPC อยู่เยอะเลยครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัว Ninjutso NPC เนี่ยจะมีความเร็วที่เร็วกว่า Saturn Pro นะครับ แต่ว่าในแง่ของเรื่องของแรงหยุดหรือว่า stopping power เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับทำงานเหมือนกันเป๊ะอ้อแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า NPC ทำงานได้ดีกว่าเนี่ยก็คือในเรื่องของการเย็บขอบนะครับ ดูจากตาเนี่ยแค่ดูจากตานะครับก็รู้สึกได้เลยว่าเจ้าตัว NPC นะครับมีการเย็บขอบที่เล็กกว่า แล้วก็ต่ำกว่า Saturn Pro อยู่มากพอสมควรเลยนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นจากภาพเลยว่ามันแตกต่างกันอยู่นะครับ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายที่ผมจะมาเทียบในวันนี้แล้วกันก็คือ Loga x Micemod Tenchi Pro นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับ สอง ตัวที่ผมเพิ่งเทียบมาเนาะ เพราะว่า สอง ตัวนั้นมันเป็นแผ่นแบบ X-Soft ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นแผ่นแบบ Mid นั่นเอง เอ่อเจ้าตัว NPC เนี่ยจะมีความหยาบที่เห็นได้ชัดกว่าเลยนะ มากกว่า Tenchi Pro นะครับ แต่ว่าความเร็วโดยรวมนะครับระหว่างแผ่น สอง ตัวนี้เนี่ยผมอยากจะพูดแบบนี้ด้วยกับว่า ถ้าคุณรู้ตัวแล้วกันว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่กดเมาส์ลงไปบนแผ่นรองเมาส์เยอะเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างแผ่น สอง ตัวนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าทันทีที่คุณกดเมาส์ลงไปบนแผ่นรองเมาส์เยอะเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะสังเกตได้เลยนะครับว่า NPC เนี่ยจะมีความช้าของตัวแผ่นที่ช้ากว่าอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเราตัดในเรื่องของความเร็วโดยรวมออกไปเนี่ยมาพูดกันในเรื่องของ stopping power starting power นะครับแล้วก็ friction ทั้ง สอง อันนะ dynamic friction แล้วก็ static friction เนี่ยมันเหมือนกันแทบจะทุกประการเลยนะครับ ถึงแม้ว่าแผ่นจำพวกความนุ่มระดับ mid ของ Tenchi เนี่ยมันควรจะมีความเร็วที่เร็วกว่า stopping power น้อยกว่าอะไรอย่างนี้ถูกไหม แต่ว่าการทำงานของ สอง แผ่นตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะครับ NPC กับ Tenchi เนาะ เพราะงั้นคุณก็ไปเลือกกันเอาเองแล้วกัน ถ้าคุณชอบแผ่นแบบ mid นะครับ ผมก็แนะนำเป็น Tenchi Pro นะ แต่ว่าถ้าคุณชอบแผ่นที่มันนุ่มขึ้นมาหน่อยนะครับหรืออยากลองแบบแผ่น soft เนี่ย ก็แนะนำ Ninjutso NPC เลยนะครับ ทั้งคู่เป็นแผ่นที่ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับในการเปรียบเทียบกับแผ่น สาม ตัวที่ผมเพิ่งพูดมาเนาะวันนี้เนี่ยผมจะมาเทียบแค่ สาม ตัวนะครับ เพราะว่าผมจัดว่า Saturn Pro Tenchi Pro แล้วก็ Zero X Soft เนี่ยเป็นแผ่นจำพวกแบบ Balance Control ที่อยู่ในระดับ top ๆใน list ของผมณตอนนี้แล้วนะครับเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยว่าเทียบกับแผ่นตัวอื่นในตลาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็เม้นถามข้างล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้แล้วก็มาบอกคำตอบทุกคนในเม้นด้านล่างนะครับ ที่ผมเหตุผลที่ผมเลือกเจ้าตัว สาม ตัวเนี้ยมาเทียบกับ NPC นะครับ เพราะผมรู้สึกว่า Ninjutso NPC เนี่ยเป็นแผ่นระดับ High End เลยนะ ที่มันเทียบเท่า สาม แผ่นนี้ได้นะครับ ผมไม่ได้มองว่าเป็นแบบระดับเอ่อ mid tier หรือว่าระดับ budget เลยนะครับ ถึงแม้ว่าราคามัน พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย แต่ว่า performance หรือว่าคุณภาพโดยรวมเนี่ย มันอยู่ในระดับราคา สองพัน สามพัน up ไปแล้วนะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นแผ่นหนึ่งที่ผมแนะนำมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นหนึ่งที่ดีมากๆด้วย ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ Artisan Zero แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับ คุณอาจจะแบบไม่อยากใช้ Artisan หรือว่างบไม่ถึงนะครับ หา Artisan ไม่ได้ หรือว่าไม่อยากลองยี่ห้ออื่นอย่างพวก Lethal Gaming Gear อะไรอย่างนี้เนี่ย Ninjutso NPC นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ในตลาดตัวหนึ่งเลยนะครับ ในบ้านเราตอนนี้เนาะ ก็ลองไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ ลองไปหาซื้อกันมาลองเล่นดูได้เนาะใครอยากซื้อตามเนี่ยก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ ไปอุดหนุนไมม็อกกันได้เนาะทุกคน วันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว Ninjutso NPC นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย